สวัสดีครับ หลังจากที่ช่างกล้องวงจรปิดติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าอย่าเพิ่งจ่ายตังค์นะครับผมสิ่งที่ลูกค้าจะต้องทำนะครับจำไว้เลยนะฮะ ควรจะต้องเข้าไปเช็คก่อนว่าสเปคต่างๆ ที่ช่างติดตั้งน่ะ ได้ติดตั้งให้เราเนี่ยตรงกับที่ตกลงไว้ตอนแรกหรือเปล่านะครับ วันนี้เอาอีกหนึ่งสเปคที่ลูกค้าจะต้องตรวจสอบด้วยตัวเอง แล้วก็หรือให้ช่างเปิดให้ดูด้วยนะครับ ก่อนจ่ายเงิน มาดูกันครับว่าเรื่องอะไร เรื่องแรกเลยนะครับที่อยากให้ลูกค้าเช็คนะครับ คือเรื่องของฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์ที่ ใส่เข้าไปนะครับ คือปกติแล้วเครื่องบันทึกจะเป็นแบบเนี้ย เราจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าช่างจะต้องทำการปิด นะครับ ปิดฝาแบบนี้ไว้ทำให้เรามองไม่เห็นนะครับ ว่าข้างในเนี้ย มีอะไรบ้าง วิธีนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นนะครับเนี่ยฮาร์ดดิสก์แบบเนี้ยสมมุติเราติดตั้งไปแล้วแล้วเราตกลงกันว่าจะใช้ฮาร์ดดิสก์ ขนาด1เทราไบต์มาดูวิธีการเปิดดูกันครับ ดูวิธีการตรวจสอบขนาดฮาร์ดดิสก์ครับคลิกขวานะครับ เข้าเมนูหลัก นะครับ ไปที่ตรงเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ตัวจัดการฮาร์ดดิสก์เราจะพบรายการตัวนี้นะครับ ซึ่งขึ้นสถานะว่าปกติต้องปกติเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานได้ แล้วเราก็เลื่อนดูนะครับ ว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ เนี่ยครับปรากฏว่าขนาด 904.27 กิกะไบต์นะครับ ก็คือฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์นั่นเอง ก็ตรวจสอบดูครับว่ามันตรงกับใบเสนอราคาหรือไม่ตรงก็รีบบอกช่างกล้องวงจรปิดเลยครับ เขาจะได้รีบแก้ไขให้ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ การตรวจสอบในเรื่องที่1นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแนะนำวิธีการตรวจสอบในเรื่องถัดไปให้ลูกค้าได้ตรวจกันครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยขอบคุณครับ